ข้อ 3 นำ 3 ทั้งหมด 4 จำนวนมาเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยใช้บวก ลบ คูณ หาร และวงเล็บ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็น 1 ถึง 10 ข้อ 8 ต้องการคำตอบเท่ากับ 8 เราจะใช้ 3 ทั้งหมด 4 จำนวนเพื่อให้ได้คำตอบเท่ากับ 8 วงเล็บเปิด 3 คูณ 3 วงเล็บปิด 3 คูณ 3 เป็น 9 9 ทำยังไงถึงจะเหลือ 8 คะ ลบ วงเล็บเปิด 3 หาร 3 วงเล็บปิด นำ 3 คูณ 3 ได้ 9 นำ 3 หาร 3 ได้ 1 9 ลบ 1 เท่ากับ 8 ข้อ 8 เราก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด 3 คูณ 3 วงเล็บปิด ลบวงเล็บเปิด 3 หาร 3 วงเล็บปิด เท่ากับ 8 เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ